นี่นะคะเพิ่งปรับไปอย่างเงียบๆเลยเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็มีกระเป๋าทรงคลาสสิกอมตะเหมือนกันนะคะ
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Benz อีกแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe ให้ Benz ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะกระเป๋าที่ Benz จะเอามาพูดถึงเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างฮิตมาก แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ปรับราคาขึ้นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือปรับไปจนกระทั่งแบบเฮ้ยราคามันไปขนาดนี้แล้ว บางคนสงสัยเอ๊ะทำไมราคามันไปจนมันแพงขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้แพงขนาดนี้ ก็ด้วยปัจจัยนะคะของเรื่องเงินเฟ้อโควิด คือทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้กระเป๋าเนี่ยปรับราคาขึ้นไปหลาย ๆ แบรนด์แล้วแบรนด์นี้ก็คือปรับราคาขึ้นไปเหมือนกัน มาวันนี้ค่ะแบรนด์ที่ Benz จะเอามาพูดถึงจริง ๆ รีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Prada นะ Hobo ซึ่งตัวที่ Benz ซื้อเนี่ยจะเป็นตัวคริสตัลนะคะ ซึ่งราคาตอนนี้ก็เกือบจะ 100,000แล้วมั้งอีกนิดเดียวก็จะ 100,000แล้วนะคะสำหรับช็อปไทย ในส่วนของใบนี้นะคะ ก็เป็นใบที่รู้สึกว่าเป็นใบที่ชอบ เพราะว่านางแบบมีเพชรคือจริงๆอ่ะ Hobo นะคะ ชอบอยู่แล้ว แต่จะไม่ชอบ Hobo ที่เป็นที่แบบไม่มีเพชรเพราะเรารู้สึกว่ามันอ่ะจะมีความเก่าเร็ว แต่พอมีเพชรอะค่ะ มันก็ปกปิดในส่วนของ เวลาผ้าค่ะมันย่นมันก็จะไม่เห็นรอย วันนี้ตัว Benz เองก็เลยเอาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นฮิตมากๆ เพราะบางคนอ่ะอาจจะไม่ได้เป็นสายที่ชอบ hobo อาจจะชอบเป็นแบบแนว cross body ด้วย แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็เป็นได้ทั้ง2แบบนะ แล้วนางก็ออกมาแบบมีคริสตัลด้วยนะ ที่ Benz จะเอามาพูดเปรียบเทียบกันจริงๆแล้ว2รุ่นนี้นะคะ เหมือนกันในลักษณะก็คือรูปร่างของกระเป๋ามีไซส์ที่เท่ากันนะคะ แต่ว่าแตกต่างกันที่ว่าเฮ้ยในส่วนตัวเล็กก็จะแพงกว่า เพราะว่านางก็มีในเรื่องของสายยาวนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าใบจิ๋วซึ่งคล้ายๆกับ LV Pochette นะคะ ก็อันนี้ก็คล้ายๆกัน คือนางรู้สึกว่านางจะทำออกมาหลังเนาะ หลังใบนั้นนะ ถ้า Benz จำไม่ผิดนะคะ คือจริงๆแล้วใบนี้นะคะ ถ้าใครแบบเป็นคนที่รู้สึกว่าอยากจะได้ cross body ได้ อยากจะได้ hobo ด้วย ใบนี้อาจจะเป็นใบที่ตอบโจทย์นะคะ Prada Re-edition นะคะ 2005 นะคะ อันนี้เป็น Prada Re-edition 2000 นะคะ ก็เติมเพชรเข้าไป ส่วนใบนี้นะทำไมรู้สึกว่าเฮ้ยชอบ คือผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้ คือนางแบบนางมีความแบบใช้ได้หลายๆคนนะ ในถ้าสมมติว่าคุณแบบเกิดมีแฟนด้วยอยากจะให้แฟนใช้ด้วยสีดำอันนี้ก็คือใช้ได้หลาย Prada ค่ะ คือข้อดีของเขาเนี่ยเขามีแค่โลโก้แค่นี้ เวลาใส่อะไรไปอยู่ในชุดเนี่ยคือเหมือนกับโลโก้มันนิดเดียวอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันไม่เยอะเกินไป แต่ให้ความเป็นคลาสสิกแล้วก็ออกมาในรูปลักษณ์ของแบรนด์อย่างชัดเจนนะว่าเป็น Prada แต่ตอนแรกราคานางก็ไม่ได้สูงขนาดนี้ แต่ตอนนี้คือราคาสูงมาก เราจะมาพูดถึงกระเป๋าใบนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้คือข้อดีของมันเลยก็คือเรื่องของการปรับสาย Benz จะบอกเลยว่าการปรับสายของเขาเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้คือเหมือนกับ สายตรงนี้มันสามารถปรับได้กับทุกช่วงจริงเบนก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยชอบแต่ส่วนไอ้ส่วนตรงนี้สำคัญหรือเปล่าจริงๆไม่ได้สำคัญเลยนะคะเพราะว่ามันแบบค่อนข้างเล็กใส่ AirPods กับกุญแจรถกระเป๋าเนี่ยมันเป็นกระเป๋าที่ไม่มีช่องลับเลยคือพอเปิดกระเป๋าออกมาแบบนี้ค่ะกระเป๋าแบบนี้มันจะเป็นช่องเปล่าๆซึ่งไม่มีช่องแบบจ้อยๆอยู่ข้างในในการเสียบบัตรซึ่งมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันหาบัตรค่อนข้างยากนะถ้ามันเป็นช่องแบบนี้ก็เลยเอาบัตรนะคะมาใส่ในอันเล็กอันนี้นะคะก็สะดวกดีพวกบัตรเครดิตพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอยู่ในอันเล็กอันจิ๋วอันนี้นะคะแล้วก็พวก AirPods ในส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องค้นหาอะไรมากมายเพราะว่าจริงๆนางเนี่ยข้อดีของนางจริงรุ่นนี้นะคะที่แบบเป็นแบบรู้สึกว่าชอบคือมือถือเนี่ยใส่ได้ทุกรูปแบบแล้วน้ำหนักของนางเนี่ยคือเบาความเป็นผ้าของนางเนี่ยเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในการซื้อกระเป๋าแบรนด์นี้นะคะคือด้วยความที่นางเป็นผ้านางจะมีความแบบความเหี่ยวย่นมากกว่ามันก็เลยทำให้เบนรู้สึกว่าถ้าเบนจะตัดสินใจซื้อเบนก็จะซื้อรุ่นเพชรเพราะว่าเบนจะมองไม่เห็นในความเหี่ยวย่นของนางเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเพชรอะตัวเพชรอะค่ะนางก็จะแบบปิดทุกมุมของตัวกระเป๋ามันก็เลยเป็นกระเป๋าที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่าเพราะมันมองไม่เห็นแต่ถ้ามาเป็นรุ่นนี้นะคะมันก็จะให้ลุคที่แบบแต่งตัวง่ายเป็น Prada ชัดเจนนะคะแล้วก็มีความแบบเราก็ต้องยอมรับนะคะเวลาเราซื้อแบบพวกผ้าเนี่ยโอกาสที่มันจะดูแบบย่นๆตรงขอบมุมเนี่ยมันมีสูงแต่ด้วยความที่ว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคือข้อดีของมันเลยนะถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะ crossbody ได้อยากจะ hobo ด้วยรุ่นนี้มันมีสายให้เลือกถึง2อันนะคะก็คือมีสายยาวตรงนี้ซึ่งทั้ง2สายเนี่ยสามารถที่จะถอดได้นะคะก็คือสายเนี้ยสามารถถอดขึ้นมาแล้วก็มาแบบ hobo ตรงนี้ได้นะก็คือเป็น hobo แบบนี้ได้และก็สามารถนะคะที่จะมีสายมาแบบนี้ได้ไงมันถึงแล้วนะคะเรื่องของกระเป๋าทั้ง2ใบเนี่ยถือว่าเป็นใบที่ใช้ง่ายในเวลาอันเร่งรีบนะคะแต่ราคาของกระเป๋าเนี่ยปรับไปค่อนข้างสูงมากแต่ส่วนใหญ่ Prada เนี่ยชอบร่วมโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นของห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลดทอนการที่ราคาของ Prada เนี่ยปรับขึ้นไปก็ได้นะแล้วแบรนด์นี้นะคะก็จะบอกเลยว่าคือ accessory ของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกิ๊บหรืออะไรต่างๆอ่ะมันดูแบบไม่เยอะเกินไปคือมันมีแค่แบบโลโก้นิดเดียวคือ มันเยอะได้ไม่มากแต่ถ้าบางแบรนด์มันก็จะเยอะมากหรือน้อยมากเยอะมากน้อยมากก็สลับกันไปทั้งสองใบนี้นะคะก็มีข้อที่เปรียบเทียบแตกต่างกันนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะลองตัดสินใจได้ว่าถ้าเรามีโอกาสนะคะในการเลือกกระเป๋าคือไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกใบเพชรแบบนี้ก็ได้นะคะก็อาจจะเลือกใบที่เป็นผ้าแบบนี้ปกติก็ได้เพราะว่าจริงๆมันมีหลายสีนะคะที่ไม่มีเพชรแล้วแบบมีเพชรก็มีหลายสีเช่นเดียวกันคือสามารถเลือกได้แต่ไม่รู้สึกว่า Prada ที่เป็นเพชรอะค่ะรู้สึกว่ามันมีความ รู้สึกของตัวเองนะคะ ก็น่าจะทนกว่ากระเป๋าที่เป็นผ้าแบบนี้ก็คนละลุคนะคะ ในส่วนของการดูแลกระเป๋าผ้า ซึ่งเบนเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋าผ้านะคะเราต้องดูแลเพื่อนๆต้องแบบฉีดพวกสเปรย์กันน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้กระเป๋าเนี่ยน้ำไม่ซึมและไม่เป็นคราบ ซึ่งทุกครั้งนะคะที่เบนใช้กระเป๋าที่เป็นผ้าหรือเป็นแบบสายแบบนี้นะคะ ก็จะฉีดสเปรย์กันน้ำเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยเพื่อไม่ให้เวลาเราแบบกินน้ำหรือกินกาแฟแล้วหกลงไปนะคะ แล้วมันจะเป็นคราบข้อเสียของกระเป๋าผ้าคือถ้าเป็นกระเป๋าผ้าแล้วเวลาโดนน้ำซึมโดยที่เราไม่รู้นะคะ มันจะเป็นดวงแล้วไม่ออก ซึ่งตรงนี้เราจำเป็นมากที่จะต้องซื้อสเปรย์ฉีดกันน้ำนะคะ ถ้าใครที่แบบมีกระเป๋าผ้าก็สามารถไปหาซื้อสเปรย์ฉีดกันน้ำได้นะคะ ได้ทุกๆแบรนด์นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวแบบว่าเฮ้ยเปรียบเทียบว่าใครบางคนอยากจะซื้อกระเป๋าผ้า สักหนึ่งใบอยากจะซื้อ Prada สักหนึ่งแบบ แล้วแบบไหนคิดเบนเชื่อว่า 2 แบบที่เบนเอามารีวิววันนี้นะคะ เป็นแบบที่ฮิตเพราะว่ามันมีการผลิตซ้ำหลาย ๆ ครั้ง แล้วซึ่งเป็นแบบที่แบบนิยมมากๆ และค่อนข้างใช้ง่ายและสะดวกมากเลย วันนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ ยังไม่ได้กด Subscribe ให้เบนอย่าลืมกด Subscribe ให้เบนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยฝากคอมเมนต์ด้วยละกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สติกเกอร์กันรอยปกป้องกระเป๋าติดเองง่ายทำเองง่ายลอกออกไม่มีกาวสนใจสั่งซื้อ LINE แอดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ